ผมส้างไอพ่อมึงเดินเลยไงผมขอบคุณเฮียที่ให้เงินทุงผมมาขายซาลาเปาแล้วผมสัญญาว่าผมจะไม่กลับไปถนนสายนักเลงอีกซาลาเปาครับซาลาเปาล้ซาลาเปา,าเว้ยเอาขีู่กเลยครับไม่เสอรอเ้ยอย่าให้กระไทยมโหนะรถอยูนี้ เป็นกะเทยแล้วมีเงินเดือกไหมไม่มีไม่มีทำไมแม่ลาออกแล้วมึงจะเอาเงินเดือนที่ไหนเด็กอะไอแปะขายอะไรวะเรือหางยาวมั้งงั้นมึงจ่ายมาค่าคุ้มครอง50บาทเฮ้ยกูโตแล้วกูดูแลตัวเองกูไลยไม่ต้องมาคุ้มครองกูหรอกเล่นลิงไหนแปะถ้ากูเล่นลิงได้เมียกูไม่หนีปนหไปหรอกจ่ายค่าแพงก็าเด้แพงเียอะไรกูไม่มีแพงกูมีแต่รถเขเ็นเข็นเขินหิ้ยอะไรก็ต้องจ่ายเงินที่ของกูมีมีโฉนดม,นนมายึงยังไหมว่าเป็นที่ของแม่ไม่ไม่ให้ออกไปเลยปะ เขาบอกแล้วกูบอ,อกไปแล้วสิเขานอกฝนมันตอดอย่ามาดูกูนะเว้ยปีนี้กูเป็นจ่แพทย์กูไม่กลัวใครนะเว้ยยี่ห้าเลยเป็นจ่แพทย์ห้าห้าเว้ยแตจะเข้าโรงอยู่แล้วเฮ้ยมึงกินสารเปาท์ไมเดี๋ยวกูเรียกกูเข้าไปซื้อให้ในเซเว่นนี่มีไข่ยเยอะเลยวันนี้กูไม่กินแล้วสารเปาแล้วมึงจะกินอะไรอะ่ะกูจะกินเลือดมึงเนี่ยเชื่อหรือเปล่าเราไม่บอกตั้งแต่เช้าอ่ะกูจะได้เอาของเพื่อนเมียกูมาให้อีเชื่อมาเป็นเครื่องแตกเลยกูใส่ถุงมาให้เขาเลยไม่ใช่เลือดไปนั่น รถคันนี้เนี่ยเขาทำประกันใหม่ๆแล้วทีนี้รถเขาเนี่ยขับไปที่ห้างเขาขับวนมาถึงชั้นใต้ดินอพอถึงชั้นใต้ดินเสร็จปุ๊บรถเขาชนกับแท็กซี่ก็เลยเคลียร์ไม่จบครับอ้าวทำไมถึงเคลียร์ไม่จบล่ะครับคือรถคันนี้เขาทำประกันชั้นหนึ่งแต่ไม่ทำประกันชั้นใต้ดินไว้เลออ๋อเจกจะมาทำอู่รถเนี่ยมันทำยากนะครับมผมทำไรครับ ทำไร่เนี่ยมันก็สวนทำไร่ครับพวกการทำไล่ไถนาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันคนละอย่างครับเพราะนี่มันเป็นอู่ซ่อมรถครับผมทำรถไร่รถไร่เนี่ยมันเป็นรถพวกคูปะต้ามันเป็นรถที่ใช้ประมาณ5 6หกล้อแผลมันเล็กนิดเดียวเองนะคะโอ้ยไม่เล็กหรอกครับนี่เป็นตวไหนทุกมาบวมขนาดนี้ครับแผลนี้อาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะโอ้ยมันไม่เอาวันนี้เลยหะครับเ็จทันเหรอคะเดียวเ็จทันแน่ๆก่นาทียะโอ้ยไอ้วกนาทีไม่ต้องถึงไม่ต้องนับทำให้นะคะ ทำแน่แน่แงๆๆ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 เๆๆๆๆๆลๆๆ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 อๆๆๆๆๆๆๆอๆๆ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 ๆ้ๆๆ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 มๆไๆๆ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 ้ๆๆๆๆมๆๆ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 ่ๆๆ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 ๆาๆๆๆๆๆๆ่อเ เฮ้ยมีไส้อะไรบ้างมีไส้ตังมีไส้อั่วมีไส้แห้งมีไส้คางคดเย็ดจดเย็ดเหรียญเย็ดกะเย็ดเกลือเมียทวดไส้เลยเฮ้ยสาระเปล่ปาหรือทศพลวะมือมึงนำมาสกรปรกนักกับใบหน้าของกู